สวัสดีจ้า วันนี้ป้ารองพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ มากันหกคนเลยนะคะ เมื่อวานก็ไปเล่นน้ำไปแดนอยู่ที่ทะเลนะคะ วันนี้ก็จะมาที่ร้านอ่า ป้าบุญคาเฟ่นะคะ ร้านนี้จะแบบว่าใหญ่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าใครมาที่นี่ก็แวะมานะ แวะมาคุณจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยกำลังทานกันอยู่นะคะโน่นนะคะ พี่ๆนะคะ นี่นะคะ นี่น้องแก้วนะคะ
คนเยอะแต่ก็เร็ว
อร่อย คนเยอะแต่ก็ไวนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศข้างหลังนี่จะเป็นแบบว่ามีปลานะ มีปลาเต็มเลยนะคะเดี๋ยววิ่งรอบตัวเราเลยนะคะนู่นนะคะปลาสุภาพนะเขาเรียกว่าปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็อาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทานอาหารแล้วนะจ๊ะทานอาหารก็จะเป็นประเภท เอ่อ อุ้ยเยอะอธิบายไม่ถูก มีกุ้งผักมียำยำถั่วพูมี เอ่อแกงอะไรนะหอย หอยลาย หอยลาย แกงหอยลายปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามมาอีกอันหนึ่งอะไรนะ ผัดผักรวมมิตรนะคะพอดีป้ารองก็ทำคอนเทนต์ก่อนก็เลยยังไม่มาก็อธิบายให้ฟังว่า ถ้าใครมาที่นี่นะ แนะนำนะคะ ให้มาทานที่ ป้าบุญคาเฟ่นะคะ ป้าบุญคาเฟ่นี่นะคะ โอเคนะคะ โอเค ขออนุญาตทานก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บอ่า